เห็นไหมมันเที่ยวง่ายทุกคน
อุ้ย ใกล้เวอร์ <laughs> ใกล้อะไรอย่างนี้
น้องก้อยเร็วลูกไม่งั้นเราไม่ทันแสงเรานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนเรามีกระเพาะเพิ่มอ่ะเพราะเรามีคนเพิ่ม
อืม
ปังปุริเย่ใหญ่มากแม่ สวยมากทุกคนดูสิ
ทาดา รู้เที่ยวทัน in one day ช้างม่อยค่ะ
ไปวันนี้เรา list ไว้ทั้งหมดกี่ที่คะ
โอ้โห เยอะมากเลยอะ นับไม่ทันประมาณสิบอะ <laughs> หนูว่าเกินหนูว่าเกินสิบแน่นอน แต่ว่า
วัน
ไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงแล้ว
ทัน
แต่ว่า
เอ้ยอย่าไปบอกเขา
อุ้ย <laughs> เราอะกะจะแบบอยู่ยาวๆถึงกลางคืนเลยไงทุกคน
ชิลๆไงใช่ป่ะเมืองเชียงใหม่มันเมือง
ใช่
slow life ทุกคน
อุ้ยที่สำคัญนะคือวันเนี้ยเราขึ้นรถแดงใช่ปะแล้วเราจะไปลงที่เส้นช้างม่อยนะคะทุกคน
เออ
แล้ว คือที่เที่ยวที่เราจะไปอ่ะ อยู่เส้นเดียวกันหมดเลย
เออ
เออ
ถ้าเราตั้งใจให้เพื่อนเรากันบ้านง่ายๆไง
ใช่ แบบว่าเพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีรถก็สามารถไปเที่ยวได้แบบเดินเที่ยวชิลๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยทุกคนดูส
อุ๊ย
ิ
มาถึงหน้าร้านพอดีเลย พอดีพอดีอะไรอย่างนี้
เอาเขาไม่ได้ชื่อว่าหวายน้ำผึ้งเหรอ
นู่นตรงนู้น
เอาคนละร้านเดียวกันเหรอ
ใช่
อ๋อ
เขาขายเหมือนกัน คือแบบว่ามีหลายร้านเลยนะทุกคนที่จริงอ่ะ
อ่า นี่สวยมากทุกคนดูสิ
ถึงแล้ว
แหมถึงร้านแล้ว เห็นไหมมันเที่ยวง่ายทุกคน
อุ้ย ใกล้เวอร์ <laughs> ใกล้อะไรอย่างนี้
เตรียมมาสิบที่ให้ก็คือวันเดียวหมดแน่นอน
ใช่
อาดาถึงแล้ว
ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางนะจ๊ะ
กะปิกะปอนะ
ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแรกแล้วนะคะ ชื่อว่าร้านกะปิกะปอค่ะ และอาหารก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้ว โอ้ ที่นี่นะคะเขาขายอยู่เมนูเดียวนะคะ ก็คือข้าวคลุกกะปิ แต่ว่าเขามีเมนูเสริมอีกก็คือไข่กระทะ
เอ้ยจริงปะเมื่อกี้พี่เจถามเขามีอยู่เมนูเดียวนะ
เออจริง เอาจริงเหรอ เอามีไข่กระทะ ด้วย
เอ้ยมีไข่กระทะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบเดียวกันนะคะ
อ่า
ไปทำไข่กระทะด้วยนี่ศึกษามาดี
เออทำการบ้านมาดี
เออ
เออ
เป็นชามิ้นท์ซึ่งเขาใช้มิ้นท์ถึงหกตัวเลยในถ้วยนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเทลงไปแบบนี้
โอ้ยกลิ่นดีมากหอมมากทุกคน
ปิดที่ร้านแรกนะคะ
แอบแวะให้ดูร้านกาแฟ เมื่อกี้ได้ข้อมูลมาเพิ่ม
คนเยอะมาก
วันนี้วันศุกร์เขาบอกเขาจะมีดนตรีที่ดาดฟ้านะทุกคน
อืมถึงแล้วค่ะ
เย
ก๋วยเตี๋ยวตอกช้าง้ม่อย
โอเค อุ้ยน่ารักจังเลย ดูทางเข้าเขา
เออ
อุ้ย
โอ้
ว้าว ข้างในกว้างเลย
ร้านกว้างนะ
เออ กว้างมากทุกคน เหมือนแบบมีอะไรลับๆอยู่ข้างในอย่างเงี้ย
นั่งไหนดี นี่ไหม นี่อะไรไหม
นี่ด้วยเหรอ มาแล้วทุกคนนะ น้องก้อยก็ช่วยทำงานไป <laughs> นี่ ชามะนาว ชาเย็นอันนี้แก้วยี่สิบเอง
ชาเย็น
ยี่สิบยี่สิบห้านะทุกคน แล้วก็อันนี้อะไรนะยำ
เกี๊ยวอ้วนทอด ต้มยำแห้ง
อ่า
แล้วก็เส้นแบนน้ำเงี้ยว
อันนี้ นะ เครื่องเคียงนะคะ และเขาบอกว่าอันนี้ขายดีมาก
เปเวอร์
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้วนะไฮไลท์ทุกคน
อุ้ยมีของกุ๊กกิ๊กน่ารักเยอะมากเลยค่ะ
ใครมาต้องมาถ่ายตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ เออ เนี่ยมุมมุมนี้นะทุกคน มุมนี้ต้องข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
งงไหมทำไมป้ายข้างหน้า
เป็นอะไรคะ บาร์เหรอ
ใช่ ไป เดี๋ยวเราต้องเข้าไปตรงทางนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ร้านกว้างมาก
เออ เขาดูมาแฝงตัวอยู่นะ
โอ้ย โอ้ย ถึงแล้ว นั่งไหนดี
ถือว่าเป็นที่พักเหนื่อย อย่างดี
ร้านลับ
เออ ดีนะ
ตีดี
ทันแสง ไปเจ้าก้อย อุ้ยโดนัทเขาเอ็กกับบิกุริใช่ไหม
อึบ ใช่ค่ะโดนัทของบิกุรินะคะ
อ่า
โอ้ยเปิดประตูไม่ได้อีกแล้ว
อร่อยอร่อยไปเจกินประจำเลย
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีคะ
อุ้ยมูดดีมากทุกคน เจ้าก้อยไปจัดการ
ว่าไอติมอยู่นานไม่ใช่ <laughs>
ไม่มาเราคือได้รูปสวยแน่นอนอ่ะเพราะว่าเขาร้านมันเล็กนะแต่ว่ามุมมุมมันสวยมุมมันถ่ายง่ายได้แบบเบบีอ่ะเดี๋ยวเราใส่รูป
อืม แบบว่า
เบบีแบบเราอ่ะเราไม่ใช่แบบสายถ่ายรูปจ๋าก็คือได้รูปสวย
อืม
เออ
แต่งตัวแบบว่าแนวมินิมอลหรือว่าแนวสีสันสดใสก็ได้หมดเลยนะทุกคนร้านเนี้ย
จริงจริงจริงเออ
ปัง
นี่
<sighs>
กินเลยค่ะน้องก้อยใช่
กินเลยเหรอ
ใช่ใช่นี่แอบมีสีสันนะคะ
เออ คอฟเฟิลกรอบมาก
แต่ว่าเรามามูช้างม่อยถ้าเที่ยวหลุดยาวๆอ่ะก็สี earth tone มันก็ดูง่ายดีเออ นี่โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ย <laughs> อืม อืมโคตรกรอบกรอบจริง ได้ยินไหมทุกคน
ได้ยินได้ยินอ่ะ
ไอติม อันนี้เราสั่งนมฮอกไกโดนะคะ
ฮอกไกโดไหม
ใช่
อ่า
อ๋อ ต้องขึ้นไปชั้นห้านะคะ ไป
โอ้ยมีโคมลงโคมลอย
เราเดินเลยไปนะทุกคน
ไปโอเคขอบคุณค่ะนี่มาถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นห้านะคะทุกคน แสดงว่าที่นิยมนี่คือข้างนอกนิยมกว่าใช่ไหม
ใช่เพราะว่าดูวิวไง
ก็จะได้ฟีลแบบว่าดาดฟ้า
ใช่แอร์เรามานั่งข้างในกัน
นี่เขาบอกว่าข้างในว่าง เราชอบมุมหน้าต่างตรงนี้
โอ้ย
เดี๋ยวเราเปิดแอร์ให้นะคะ ให้สแกนดูเมนูนะคะ
ว่าไม่ได้นะ
เออ เดี๋ยวนี้ร้านเชียงใหม่ไฮโซเด้อ
บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่ได้นะ ร้านนี้ขายดีนะทุกคน
เฮ้ย แล้วแสงคือดีอ่ะ ดีไปไหน
แล้วคือเราก็มาถ่ายตรงนี้เพราะว่า
ไฟอุ่นมาก
เราไม่ได้จองมานะคะ <laughs> เราก็ไม่รู้เนาะว่าคนจะเยอะขนาดนี้แล้วก็แต่น่ารักเขาก็แบบเปิดแอร์ให้เออ
ใช่ อุ้ยแต่ว่าคืนวันศุกร์เนาะ เอ้า
อ่ะน้องก้อยเร็วลูกไม่งั้นเราไม่ทันแสงเรานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนกว่าเราจะเลือกเมนูกันได้ เมนูเขามีให้เลือกเยอะมากเลย
ใช่ ตอนนี้เราก็เลือกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮ้ย อันนี้เราปิดร้านมานี่
เอา ฮะ
<laughs> ไม่ทั้งห้องมีแต่เรา
อ๋อ เขานั่งข้างนอกกันทุกคนแต่ว่าถ้านั่งข้างในอ่ะจะเป็นห้องแอร์เออ
เออ ไฮไลท์ไง เออมีแอร์ไง
ถ้านั่งข้างนอกก็จะแบบได้วิวได้บรรยากาศนะคะ
เออ ตอนนี้เราจะไป เลือกแอลกอฮอล์
ดูเครื่องดื่ม
เดี๋ยวเดอะแก๊งเราจะมา ตามนะคะทุกคน ปลาจ้าทุกคน
เดอะแก๊งมาแล้ว กินอะไรมายัง
ข้าวเที่ยง ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยวันเนี้ย
ไม่ได้กินอะไรมาเลย
จริง สู้ชีวิตมาก ตอนนี้คือ อืมจะค่ะอืม
บรรยากาศดีไหม
ดี เนาะ
ไม่ไม่รู้ครับ
ตอบให้
เข้ามาปุ๊บแดกเลย อืม
ไม่ได้ชมวิว
ไม่รู้อ่ะแก
ไม่
ชมอะไร
กินอะไร
ได้ชมวิวเลยคนข้างนอกเยอะ
เลย
จริงคนเยอะมากข้างนอก
สินค้าชุมชน
ที่แบบขายอย่างเงี้ยเนาะแล้วมีคนขโมยอ่ะ
เออแล้วพวกแกหาทางเข้าได้ยังไงอ่ะ
ใจลายอะถ้าขโมย
ทำไมมามาถูกเมื่อกี้เราหาทางขึ้นไม่เจอ ถ้าคนตอนนี้เราเหมือนเรามีกระเพาะเพิ่มอ่ะเพราะเรามีคนเพิ่ม เราก็จะกินได้ไม่หยุดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ผัดไทยห้ารสนะคะท่าแพ
สั่งอะไรอ่ะ เอาเก้าอี้มานี่เดี๋ยวนะเนาะ
<laughs> ดูถามว่าชื่อชื่อผัดไทยห้ารสท่าแพ อ๋อ
มีหลายสาขา
เออ
เอาละเดี๋ยวเขาแบบดีใจแถม
ว้ายหนูพูดเล่น ไม่เอาของซื้อของขาย
ใช่
เราก็คือเราขอบคุณไปแล้วเนอะ
ขอบคุณไปแล้วเราพร้อมรับเสมอ
อ่ะเตาทิพย์นะทุกคนเตาทิพย์นะคะ
สแกนกันนะ
มาเร็ว ร้านต่อไป
ถึงแล
ลวกนะค้รับ
ว
ทุกคนความอร่อยอยู่เพียงข้ามถนนเท่านั้น
แอม
ข้ามถนนระวังรถเด้อ
ถึงละครัช อุ้ย โอ้โห
ใครบอกหนาว
ได้ได้ได้
มาแล้วโต๊ะเยอะมากทุกคน
เอาอะไรดี กินเหมือนเดิม เอาอันนี้ค่ะ
คนเยอะมาก
อยากสั่งที่มันเป็นสามเหลี่ยม
ว้าว
อุ้ยของไม่เค็มน่ากินอ่ะ
น้องก้อยยังไม่ได้จ่ายเงินใช่ไหม
ยาอ๋อเขาให้จ่ายทีหลังค่ะเขาให้เอาจานนี้ไป
เออ
เฮ้ยนี่มันแฟนคลับนี่หว่า
จ่าย <laughs> หนูเพิ่งมาวันนั้นเอง
ว้าว มาแล้วทุกคน
โซ่เห็นไหม
เออ ปังปุริเย่ใหญ่มากแม่ ไปโซยทุกคน
จุก
เรากินข้าวแล้วเราต้องกินหวาน
ๆ ขอถ่ายรูปก่อน
แต่จริงๆเรากินหวานตั้งแต่ ตั้งแต่ร้านผัดไทยแล้ว
ใช่ ก็เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้ แบบ
มันหนักหนา
มันหนักหนาแบบสิบล้านนะเนาะสิบล้านในวันเดียวอะทุกคน
เป็นแม่ลูกอ่อน
บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เราอยากให้เห็นเสน่ห์ของเชียงใหม่ไง
เป็น เป็นแม่ลูกอ่อน
เราอยากให้เห็นพุงของเราด้วยตอนนี้
เพื่อนมาทันที
ทุกคน ใครอยากมาแบบว่าทริปกินนะคะ จุกมากบอกเลย
เจ๊
สรุปรอบรอบหน้าเราจะ balance ให้ใหม่ เออ balance ให้ใหม่
อย่าหาเกินห้าล้าน
ไม่เราก็เลือกตัดเอาได้ไงใช่ป่ะแบบเอออย่าง
ใช่เพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้กับตัวเอง
เออเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องกินครบทุกร้านตามเรา ก็แค่คิดว่าแบบเอออันนี้เราชอบกินอันนี
เอ้อ
อะไรอย่างเงี้ยแบบเออร้านนี้เราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมันตรงไป
อาราชอน
เออ
แล้วไม่เป็นไรแล้ว
เออเออ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเราก็เลือกแค่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อืมชอบถ่ายรูปชอบแบบ photogenic
เออเราก็จะไม่ต้องไปหา
ใช
ต้องได้ content
อันนี้
่
อย่างเงี้ยก็ต้องไปไฮแลนด์อย่างเงี้ยเออแล้วแต่
วันนี้เราก็พาไปครบนะคะ ทั้งร้านกลางวันแล้วก็ร้านกลางคืน
อ่ารอบหน้าไปไหนคะ
รอบหน้าเราจะไปเส้นวัวลายไหม
อ่าเส้นวัวลายวัวลาย
พาไปวัด
คือมีมีวัวลายแล้วก็มีวัดเกตนะ
อ่าได้
ที่ตอนตอนนี้ plan ไว้
อ่ามีเส้นวัดเกตมีเส้นวัวลาย
แล้วก็มีท
เส้นขับรถได้
ริป ทริปขับรถ
ขับรถหมายถึงว่ามีที่จอดรถง่ายก๊อปปี้ได้ก็คือเผื่อเพื่อนคนไหนเช่ารถมา
ใช่ ใช่ หรือว่าใครแบบขับรถยนต์อะไรเงี้ย
เออก็ก๊อปปี้ได้ อืม
อืมอันนี้คือทริปเดิน
ใช่ใช่อันนี้ทริปเดินเนาะก็เนี่ยมีหลายรูทเลยทุกคนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
ใช่วันนี้คือทริปเดิน ค่ะ
กับ
รู้เที่ยวทัน in one day
อ่า
เลิศนะเชื่อ
อ่ะโอเค วันนี้ก็ล่ำลาเท่านี้นะคะไปหลับกันละ
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้
ใช่ ไปเตรียมทำพรุ่งนี้ต่อ
อุ้ยพรุ่งนี้เรามีถ่ายงานอีกนะทุกคน
ใช่
ฝากติดตามไว้ด้วยช่องอะไร
จิมมี่ซัมมิว
จิมมี่ซัมมิวนะทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลย เราจะมาแชร์เมนูใหม่ๆ อะไรอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบ
เออ
หา trick ทำกับข้าวอย่างเงี้ย หรือว่าแชร์สูตรแชร์ trick ต่างๆ
เออ
ไปตามด้วย
ใช
ฝากด้วยค่ะจิมมี่ซัมมิวนะ
่ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไปละนะ
อ่า